ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็เช่นเคยฮะเนี่ยโอ้โหข้างหลังเราก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนครับ นี่คือการตอก TNT หนึ่งพันสองร้อย กล่องนั่นเองครับโอ้โหซึ่งเป็นการต่อวงจร redstone ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ดูจากลักษณะแล้วแต่ว่าอานุภาพก็จะกว้างใหญ่ไพศาลไปเรื่อยๆนะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ดูจากตรงนี้นะอือหือ creeper creeper เอ้ยเอ็งมานี่หน่อยดิ creeper อ่า creeper จะเอาแล้วครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปเลยครับอ่าเสร็จแน่ creeper <laughs> gunpowder ต้องมาแล้วแหละ <laughs> โอ้โห โอ้ก็ดีใจกันนะรอบนี้แตกหมดฮะอือ ดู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  TNT ที่มันอยู่ในน้ำดิ แตกนะน่ามันแตกได้ครับคุณผู้ชมนั่นแหละที่ผมต้องการนะโอเค อ่าฮะโอ้โหตรงนี้มันกระจายเลยมาถึงนี่เลยเหรอ เนี่ยครับโอ้โหมันมาถึงนี้ได้ครับอ๋อ ก็ รู้สึกว่าโอ้รอบนี้แรงแรงแรงรอบนี้แรงมากครับอือหือแรงจนแบบ อะไรล่ะอะไรดิ้นได้อะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ๋อ <laughs> มันหนักแน่นไปนั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โห ดู ดูว่าผมจะตกลาวาไหมครับเอ้ย เฮ้ยโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมติดตามรับชมทีมที่ สองหมื่นสองพัน กล่องครับ